ดาวเด่นประจำเดือนนี้ขอนำเสนอ เจ้าหญิงแห่งวงการเพลงลูกทุ่ง ฝน ธนสุนทร กับสังกัดใหม่ Music D Entertainment จำกัด หลังจากห่างหายไปนาน ล่าสุดกับซิงเกิลใหม่ที่เธอบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะจะเห็นเธอในภาพใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน กับซิงเกิลล่าสุดได้ไม่ดี ไม่มีดีกว่า ฝน ธนสุนทร
สวัสดีค่ะ ฝนธนสุนทรจากค่าย Music D Entertainment นะคะ วันนี้ฝนมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากแฟนๆ นะคะ นั่นก็คือเพลงได้ไม่ดีไม่มีดีกว่านะคะ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า หมายถึงอะไร หมายถึงแฟนนะคะ ถ้าหาได้ไม่ดีนะคะ ไม่เอาดีกว่านะคะ อยู่คนเดียวเป็นโสดสบายใจดีกว่านะคะ ซึ่งในเนื้อหาของเพลงก็เหมือนชื่อเพลงอยู่แล้วนะคะ ก็คืออาเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะคะ ที่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่คนเดียวได้ ถ้าได้แฟนๆที่ไม่ดีนะคะ เราไม่เอาดีกว่านะคะสำหรับในซิงเกิลนี้นะคะ ความพิเศษนะคะ นั่นก็คือจะมีการ ออกสเต็ปด้วยนะคะ <laughs> ซึ่ง ฝนธนสุนทรก็ไม่ค่อยได้ออกสเต็ปมากมายนักนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความแปลกใหม่นะคะ แล้วก็แดนเซอร์ก็จะออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่รู้สึกว่าหนุ่มๆมองกันตาเป็นมันเลยนะคะ ในซิงเกิลนี้นะคะ อยากจะบอกว่าความพิเศษหรือว่าความแปลกใหม่นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของดนตรีนะคะ ดนตรีที่จะมี อะไรอิเล็กทรอนิกส์อะไรเยอะแยะมากมายเข้ามาทำให้บทเพลงลูกทุ่งเพลงนี้เนี่ยมีความคึกคักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝนธนสุนทรก็จะออกในแนวยังหวานเหมือนเดิม แต่ก็ยังมีแอบซ่อนเปรี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือนี่คือความพิเศษในในเพลงนี้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้ สำหรับใครที่อยากได้บทเพลงนี้นะคะ มาเป็นของตัวเองนะคะ ยังไม่มีวางแผงนะคะ ถ้าไปเจอที่แผงแสดงว่าเป็นของปลอมนะคะ เออตอนนี้ให้แฟนๆได้โหลดกันได้ง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือกดดอกจันแปดแปดแปดแล้วก็กดโทรออกนะคะ กดดอกจันแปดแปดแปดแล้วก็กดโทรออก หรือว่าจะเป็นระบบ True Move นะคะ ก็คือเลขสอง สี่ตัวนะคะ กดสอง สอง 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 แล้วก็กดโทรออกนะคะ ระบบ True Move นะคะ กดสอง สอง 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 แล้วก็กดโทรออก แค่นี้ก็ได้เป็นเจ้าของเพลงได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าแบบง่ายๆเลยค่ะ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้ คนที่ใช่ไม่เจอคนที่เจอไม่ใช่ ก็ได้แต่บอกกับใจ ให้รอต่อไปก็แล้วกัน เมื่อยังไม่เจอคนดี ตามที่หัวใจต้องการก็พร้อมจะโสดอีกนานโสดเพื่อรอคนนั้น คนที่ฉันมั่นใจ ฉันไม่ใช่อาร์ตตัวแม่ ฉันก็แค่ไม่ค่อยแค่ผู้ชาย เรื่องรักเรื่องใหญ่ถ้าจะรักใคร ต้องเลือกต้องดูนานนาน ถึงโลกจะแตกฉันก็ไม่กลัวเพราะฉันมีโลกส่วนตัวของฉัน ไม่ได้คิดปิดกั้นอยากเจอเหมือนกัน คนที่รักฉันจริงใจ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ไม่มีฉันก็ไม่ตายบอกให้รู้เอาไว้ฉันไม่ได้ยิงแค่อยากเจอคนที่จริงใจ ไม่ได้เซ็งที่โสดไม่ได้โกรธตัวเอง ฉันไม่ได้เก่งแต่ก็พอช่วยตัวเองได้ ถ้าการมีรักและต้องอกหักฉันก็ไม่ขอรักใคร ไม่มีก็ได้ถ้าได้ไม่ดีไม่ขอมีซะดีกว่า ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ไม่มีฉันก็ไม่ตายบอกให้รู้เอาไว้ฉันไม่ได้ยิงแค่อยากเจอคนที่จริงใจ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ไม่มีฉันก็ไม่ตายบอกไม่รู้เอาไว้ ฉันไม่ได้ยิง แค่อยากเจอคนที่จริงใจ